สวัสดีค่ะ วันนี้คุณทิครัวไทยจะพาทำเมี่ยงหมูสามชั้นค่ะ เป็นเมนูแซ่บๆอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ นี่แหละค่ะ คำโตๆ น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ แบบนี้เลย อันดับแรกเราก็นำกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำนะคะ หรือใครไม่มีพริกไทยดำก็พริกไทยขาวก็ได้ค่ะ โขลกให้ละเอียดพอหยาบนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดค่ะ แล้วก็นำพริกไทยกระเทียมที่เราได้โขลกไว้นำใส่น้ำเพื่อนำไปต้มกับหมูสามชั้นค่ะ ก็จะมีรากผักชีเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ซุปก้อนหรือใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ค่ะ นำไปตั้งไฟเลยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่แช่น้ำไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งนะคะ แช่ให้เส้นหมี่นิ่มเลยค่ะ ให้น้ำท่วมเส้นค่ะแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำหมูสามชั้นไปต้มได้เลยค่ะ อันนี้ประมาณ 500 กรัมค่ะ ซื้อมาจากโลตัส ก็ต้มประมาณ 30 นาทีค่ะ เราก็มาดูเครื่องน้ำจิ้มกันค่ะ ก็มีพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูสวนตามชอบเลยค่ะ มะนาว แล้วก็ถั่วตัดค่ะ ถั่วตัดประมาณ 4 ชิ้นนะคะ นี้รากผักชีหั่นค่ะ จากนั้นก็น้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็คือน้ำที่เราต้มหมูนะคะ ก็ผักชีโรยหน้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ ก็เริ่มต้นจากตำพริกกระเทียมเลยค่ะ โขลกพอหยาบนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ละเอียดมากละเอียดน้อย จากนั้นใส่รากผักชีผสมแล้วก็ตำไปพร้อมกันเลยค่ะ ความหยาบก็ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราใส่ถั่วตัดค่ะ ถั่วตัดเขาจะมีความหวานในตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องเพิ่มน้ำตาล หรือว่าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ จากนั้นเราก็บีบมะนาวปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำซุปเลยค่ะ ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มความนัวอีกก็ใส่ผงชูรสได้นิดหน่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่นิดนึง เพื่อความอร่อย น้ำจิ้มเราก็เรียบร้อยค่ะ เตรียมรอหมูไว้ได้เลย โรยหน้าผักชี เพื่อความสวยงามและความหอมค่ะ น้ำจิ้มเราพร้อมค่ะ พอหมูเราได้ที่นะคะ เราก็นำออกไปพักไว้ให้พออุ่นๆ เพื่อเราจะได้หั่นได้สบายๆค่ะ นี่ค่ะหมูเรา จากนั้นเรามาเตรียมต้มน้ำลวกเส้นหมี่ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็นำหมี่ไปลวกได้เลยค่ะ ลวกกลับไปกลับมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องลวกนานค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปพักไว้ค่ะ พอเส้นหมี่เย็นเราก็มาจัดเป็นคำๆค่ะ เพื่อความอร่อยเราก็อาจจะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย กระเทียมเจียวนี้ถ้าใครมีเวลาก็ทำเองได้ค่ะ หรือเพื่อความสะดวกก็ซื้อตามร้านค้าได้เลยค่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาเตรียมผักค่ะ ผักก็ตามชอบเลยค่ะ ผักกาดขาว ผักหอม ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่ง ผักเรียบร้อย จากนั้นเรามาหั่นหมู เตรียมไว้ทานคู่กันเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เมี่ยงหมูสามชั้นของเราพร้อมรับประทานค่ะ ก็ขอชิมก่อนเลยค่ะ หมูสามชั้นชิ้นโตๆ นี่ใส่เข้าไป น้ำจิ้ม รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจทำตามได้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ